ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องหลงรักแม่หม้ายตอนที่สองตามไปดูกันเลยนะคะ ดูหน่อยนะไม่ได้ลงตั้งหลายวันแน่ ดูดูไปแล้ว แม่ก็ไม่ได้ใจร้ายสักเท่าไหร่ แค่อยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝา แล้วก็ทำงานเท่านั้นเอง แต่เมื่อลูกชายตกปากรับคำว่าจะไปทำงาน คุณแม่ก็ใจดีขึ้นมาทันที แม่สั่งตัดชุดนี้ไว้ให้ตั้งหลายปีแล้วลูก ดูสิ ก็ยังหล่อเหมือนเดิม แต่งตัวแบบนี้เหมาะกับการเป็นผู้บริหารระดับสูง เฮ้ยแม่มีความสุขมากๆเลยนะ ครับแม่ ผมก็ว่า ผมควรจะเป็นผู้ใหญ่สักทีแล้วแหละ ผมไปทำงานก่อนนะ คุณอยู่กับลูก อยู่ให้มีความสุขล่ะ ถ้ามีอะไรโทรหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเข้าใจไหม จริงสิผมไปทำงานไม่ถึงก็ได้อะ โทรหาผมระหว่างที่ผมไปทำงานเข้าใจไหม จริงๆก็ไม่อยากไปหรอก ขี้เกียจจะตาย อยู่บ้านนะมีความสุข ไปทำงานก็เหนื่อย บ้านเงินเยอะแยะ ไม่รู้จะทำไปทำไงไม่อะงานอะ คุณคะ ไปทำงานเถอะค่ะ คนเรามันต้องทำงานถึงจะมีเงิน ก็นั่นแหละ ผมคิดถึงเรื่อง เรื่องที่ว่า แม่ให้ไปทำงานก็แค่นั้นแหละ แต่ตอนนี้ผมมีครอบครัวแล้ว ผมก็อยากจะไป ดูแลตัวเองดีๆนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ คุณคะ ว่ายังไง เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ค่ะ อืม งั้นผมไปละ การที่เราชอบใครสักคนหนึ่ง มันเป็นแบบนี้นี่เอง เราจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจให้มากกว่าเดิม อยู่ดีๆ ฉันก็มีลูกแล้วก็มีเมียเพิ่มมา โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้ยสบายจริง ไป ทำงานกัน ขับรถดีๆนะคะ ครอบครัวนี้ดูจะวุ่นวาย แต่ก็คงไม่วุ่นวายเท่าครอบครัวเก่าของเรา แม่สามีที่ใจร้าย ใจร้ายมากๆ ตั้งแต่เราเข้าไปอยู่ ไม่เคยมีวันไหนเลย ที่แม่สามีจะใจดี หวังว่าแม่สามีคนต่อไปของฉันจะใจดีนะ ป้าจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้กินนะจ๊ะ หนูจะกินอะไรดีคะวันนี้ อืม ทำซุปผักรวมดีกว่า ใส่แครอทบรอกโคลี่ อะไรอีกนะ แครอทบรอกโคลี่ฟักทอง เอาไหมจ๊ะ เดี๋ยวก่อนจ้า แม่ทำไว้ให้หมดแล้วนะจ๊ะ เธอ แค่ไปทำงานบ้าน ไป ฝากลูกไว้กับฉันนี่แหละ จะดีเหรอคะคุณนาย นี่ เรียกฉันว่าคุณนายคุณเนยอะไรจ๊ะ เรียกแม่สิ ไหนๆลูกชายฉันก็เป็นฝั่งเป็นฝาและเธอเรียกฉันว่าแม่แหละ แล้วไปทำงาน ลูกจ๊ะ เขาจะให้แม่เป็นลูกสะใภ้จริงๆเหรอเนี่ย หนูอยู่ตรงนี้ห้ามดื้อนะ เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนเข้าใจไหมจ๊ะ ลูกสะใภ้เหรอ จะไว้ใจได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย เออ ให้หนูเรียกว่า คุณแม่ หมายความว่ายังไงคะ ก็เธอ เป็นเมียลูกชายฉันไม่ใช่เหรอ ฉัน ก็เป็นแม่ แม่ผัวไง ไม่ดีใจเหรอฮะที่ฉันรับเธอไว้น่ะ ไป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 ทำงานบ้านไป อย่าคิดเยอะเลย ถ้าคิดเยอะฉันเปลี่ยนใจ เป็นแม่ผัวใจร้าย และเธอจะหนาวนะ ค่ะค่ะฉันทำแล้ว อืม เดี๋ยวแม่ทำตรงนี้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะป้อนข้าวจ้า มันก็ยังดูงงๆอยู่นะ แต่ก็ช่างเถอะ ทำงาน มีที่อยู่ที่กิน มันก็สบายอยู่แล้ว ปัดปัดปัด ปัดเข้าไป อืม สะอาด แม่เสร็จแล้วจ้า หิวข้าวหรือยังจ้าโมจิ น่าจะหิว หิวแล้วใช่ไหมลูก ไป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 กินข้าวกันดีกว่า ไปดูซิว่า คุณนาย อ้าว มีอะไรจะใช้หนูหรือเปล่าคะ ไม่มี ไปกินข้าวกันเถอะ ไปไปไปฉันทำกับข้าวไว้เยอะแยะแล้ว น่ากินใช่ไหมหึ ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ อะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆ คุณนะ ก็ไม่โทรหา แล้วก็ไม่เรียกเรามาอยู่ด้วยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ อย่าบอกนะ ว่าหลงยายนี่ จนงอหัวไม่ขึ้นไปอีกคนนึงแล้ว จริงสิ ฉันยังไม่รู้จักชื่อเธอเลย เธอชื่ออะไรนะ ชื่อเอยค่ะ อืม ฉันความจำสั้นน่ะ เธอชื่อเอยใช่ไหม แล้วลูกชื่ออะไรล่ะ โมจิค่ะ อืม อืม กินเยอะๆนะ จะกินอะไรบอกฉัน ฉันทำอร่อยทุกอย่าง โอ้โห สุดยอดไปเลยคุณน้า อะไรกันเนี่ย ทำไมหันมาดีกับมันขนาดนี้ หรือว่า จะยอมรับยีนี่เป็นลูกสะใภ้แล้ว ไม่ได้ ฉันรอมาตั้งหลายปี ฉันต้องเป็นลูกสะใภ้ให้ได้คือดูสิ พูดแล้วก็หมั่นเคี้ยวโมโหสุดๆไปเลย เฮ้ยจะทำยังไงดีนะ พูดแล้วก็น่าน้อยใจ เมื่อวาน ยังทำตัวดีกับฉันอยู่เลยนะคุณน้า วันนี้ แปรพักซะแล้ว โอ้โห ครอบครัวสุขสันต์ซะด้วย เดี๋ยวให้ดูเถอะ จะเจอฤทธิ์ฉันบ้าง เออคุณน้าคะ กินข้าวด้วยได้ไหมคะเนี่ย วันนี้ไม่ได้ทำเผื่อเลยนะสิ เฮ้ย พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ก็แล้วกันนะ คุณน้าคะ ทำไมคุณน้าเมินเฉยกับหนูขนาดนี้คะเนี่ย ไม่ได้เมิน งั้นหนูกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวก็คงต้องเรียกฉัน เรียกฉันสิ เรียกฉัน อ้าว ทำไมไม่เรียกฉัน ปกติก็ต้องคะยั้นคะยอให้ฉันอยู่ แต่นี่อะไร ฉันขอกลับ ก็ให้กลับเฉยๆอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่มีทางซะหรอก ฉันจะต้องอยู่ที่นี่ เผลอๆฉันจะนอนที่นี่ด้วยซ้ำไป ดูสิ คุณน้าก็คุณน้าเถอะ ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ ว่าไงจ๊ะ หนูโมจิ น่ารักดีนะ ถ้าฉันมีหลานเร็ว ก็คงจะน่ารักแบบนี้เหมือนกัน ฮึม นี่ เธอน่ะ ฉันเรียกได้ยินไหมเนี่ยฮะ เหม่อลอยอะไร คิดถึงลูกชายฉันเหรอ ก็น่าจะคิดถึงหรอก ลูกชายฉันน่ะ ทั้งหล่อหน้าตาดีฐานะก็ดี แล้วดูเธอสิเนี่ย โอ้ย หน้าตาไม่ได้เรื่องเลยนะ ฉันบอกให้ แถมจน จนไม่พอเธอยังเป็นแม่ม่ายลูกติดอีกเนี่ยนะ ลูกชายฉันช่างตาถั่วซะนี่กะไร แต่ก็ช่างเถอะ <laughs> ช่างเถอะ ฉันมีเงินเยอะแล้ว ขอให้ลูกชายฉันมีความสุขก็พอ เงินฉันมีเยอะ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้ง พี่ว่ายังไงนะครับ พี่จะหาเมียให้ผมเหรอ โอ้ยดีใจจังเลย ปกติพี่ไม่อยากให้ผมมีเมียนี่ ทำไมตอนนี้พี่อยากให้ผมมีเมียแล้วครับพี่ เฮ้ย จะเอาหรือเปล่าฮะ แต่ว่าเป็นแม่ม่ายลูกติดนะ แกชอบหรือเปล่าฮะ ขอแค่สวย ใครก็ได้นะพี่ ผมชอบหมดนั่นแหละน่า ว่าแต่พี่เธอ ใจดีสุดๆเลย ถ้าอย่างนั้นเลี้ยงข้าวผมด้วยนะพี่นะ จัดไปเลยมื้อใหญ่ กินให้เต็มที่แล้วก็ทำงานด้วยล่ะ วันนี้เอามาเป็นเมียให้ได้ล่ะ เข้าใจไหม อุ้ยพี่ใจร้อนจังเลย เมียเหรอ ฉันขอดูหน่อยสิ ว่าหน้าตาจะดีแค่ไหน ใช่ผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่านะ จริงสิ เหมือนในรูปเป๊ะเลย โอ้โห น่ารักเป็นบ้าเลย วันนี้ฉันจะจัดการเธอ ก่อนอื่น ก็ต้องจีบก่อน <laughs> สวยจริงๆเลยแม่นางฟ้าของพี่ ฉันจะทำให้เธอรู้จักฉันให้มากขึ้น สวัสดีจ้าน้องสาว ว่ายังไงจ๊ะ พูดด้วยก็ไม่พูดหยิ่งจริงๆเลย อย่างเงี้ยพี่ชอบ อะไรกันเนี่ย เราเคยรู้จักกันด้วยเหรอคะ ขอทางหน่อยค่ะ ฉันจะกลับบ้าน อะไรกัน ขอทงขอทางอะไร ฉันไม่ให้เธอไป ฉันชื่อจอร์แดน ส่วนเธอชื่ออะไร บอกหน่อยได้ไหมฮะ เราไม่เคยรู้จักกัน อ้าว แล้วไอ้นี่ใครเนี่ย ฉัน สามีของเธอ มีอะไรหรือเปล่า จะบ้าหรือไง สามงสามีอะไร เธอโสดไม่ใช่เหรอ ฮะ ได้ข่าวว่าเป็นแม่ม่ายนี่ ก็แม่ม่าย ก็เมียฉัน นายอยากมีเรื่องหรือเปล่าล่ะ อะไรกันเนี่ย มีสามีแล้วก็ไม่บอก ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันไปก่อนละกัน คอยดู เจอกันแน่อีหน้าหล่อ ถ้าอย่างนั้น นายก็รีบไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น ฉันจะแจ้งความจับนายแน่ แล้วห้ามมายุ่งกับเมียของฉันอีก เฮ้ย ตกใจหมดเลยนะคะเนี่ย แล้วนี่คุณมาได้ยังไงคะ พอดีออฟฟิศผมอยู่แถวนี้ โชคดีของฉันจริงๆเลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่เจอคุณแล้วก็ไม่รู้จะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เฮ้ย น่ากลัวจริงๆเลย วันหลังจะออกจากบ้าน บอกผมด้วยก็แล้วกัน ผมจะมาเป็นเพื่อนเข้าใจไหม ฉันเกรงใจนะคะ ป่านนี้น้องชายฉันก็คงจะได้เมียสมใจแล้ว <laughs> ดีใจจัง มาเริ่มแผนต่อไปกันเลยดีกว่า ขจัดเสี้ยนหนามทิ้ง คุณป้าคะ อ้าว เธอยังไม่กลับอีกเหรอเนี่ย เห็นคุณป้าเลี้ยงเด็กเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงแทนให้คุณป้าไปพักผ่อนเถอะค่ะ ถ้างั้นก็ขอบใจมากเลยนะ โอ้ยปวดหลังจังเลย ขอไปพักผ่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันมา หลับให้สบายนะคะคุณป้า ต่อไปถ้าไม่มีเด็กคนนี้ เฮ้ยชีวิตฉันก็จะมีความสุขมาก เพราะอย่างนั้น แก นางตัวจิ๋ว ไปเล่นน้ำกันไหมหืมหนู น้ำเนี่ยเย็นมากเลยนะว่ายน้ำให้สนุกนะจ๊ะ ไปไปว่ายน้ำไป นั่นแหละ จมแล้วก็ตายไปเลยก็ไม่ใช่ความผิดของฉันจะดีเหรอคะเนี่ยโดดงานมาตั้งแต่วันแรก แม่รู้เข้าคุณโดนแน่ๆเลย ไม่เป็นไรหรอกน่า มันมีธุระ เอามาทำอะไรกันน่ะ แม่คะ แล้วลูกหนูล่ะคะ อยู่ข้างหลังโน่น อยู่ข้างหลังเหรอคะ โมจิโมจิลูกแม่ ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยโมจิ รอแม่ด้วย รอแม่ด้วย อย่าเป็นอะไรนะลูกนี่คุณทำแบบนี้ได้ยังไงเด็กจมน้ำทำไมคุณถึงยืนดูแบบนี้ล่ะคะฮะ แกตายได้เลยนะคะเนี่ย ก็ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนี่จะให้ฉันทำยังไงกระโดดลงไปเหรอฮะฉันไม่บ้าหรอกนะตายเดี่ยวก็ยังดีกว่าตายคู่ เฮ้ย เธอนี่ รักลูกตัวเองวันหลังอ่ะก็ดูแลให้มันดีๆสิ ไปออซอผู้ชายอย่างนั้น เชียว ว่าไงคะพี่กลับมาแล้วเหรอ นี่ เธอทำแบบนี้ไม่ถูกนะ เฮ้ย กลับบ้านเธอไปเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีก ฉันไม่ได้ผิดทำไมฉันต้องกลับด้วยล่ะฮะ ฉันไม่กลับหรอก ฉันไม่กลับ อีกอย่างหนึ่งเด็กก็ลงไปเองนี่นาฉันไม่ได้ผลักซะหน่อยถ้าฉันผลักแล้วก็คุณนา หนูไม่ได้ทำนะคะคุณนาเชื่อหนูนะคะคุณนา สองคนนั้นใส่ร้ายหนู เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดก็รู้ อะไรนะคะคุณนา กล้องวงจรปิด เออมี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 ด้วยเหรอคะใช่ฉันติดไว้เยอะเลย เออถ้าอย่างนั้น หนูขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะเรื่องนี้หนูก็ถือว่าให้แล้วกันไปก็แล้วกัน <laughs> คุณนา เมื่อก่อนเคยรักหนูตอนนี้ก็ไม่รักหนูแล้วหนูเสียใจมากเลยนะคะเนี่ย ทำไมเธอถึงเป็นคนแบบนี้ไปได้ฮะเมื่อก่อนนี้เธอเป็นเด็กน่ารักมากเลยนะ ไปไปดูกล้องวงจรปิดกับนะ ไม่ค่ะหนูไม่ดู หนูว่ามันไม่มีอะไรหรอกค่ะ ถ้าคุณน้าไม่เชื่อใจหนูแล้วก็ก็เปิดดูได้เลยนะคะ แต่หนูขอตัวกลับบ้านก่อน ตามใจเธอเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ คุณน้า และคุณน้าจะเสียใจ ที่ทำแบบนี้กับหนู ไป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 กินข้าวกันกินข้าวกันแม่ทำกับข้าวไว้เยอะแยะเลย เฮ้ย ขอโทษด้วยนะ ที่แม่สะเพร่า ทำให้หลานต้องตกน้ำน่ะ ผมก็ขอโทษนะ ไม่เป็นไรค่ะ โชคดีแล้วที่โมจิไม่ได้เป็นอะไร ไม่ต้องกังวลไปนะคะคุณแม่ คุณก็เหมือนกัน ฉันเชื่อใจคนอื่นมากเกินไป วันหลัง ฉันจะตั้งใจดูโมจิ เธอสองคนกินข้าวไปเถอะ ฮึม ฉันผิดเองจริงๆนะเนี่ย วันเนี้ย